ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อแหล่ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแหล่นอนนานะครับ ครับเมื่อคืนวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก ห้าสี่สอง เก้าแปดเก้า ครับเลขล่างก็ออกสองเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อแหล่นอนนา ที่กิ่งเลขพ่อแหล่เขาบัดอยู่ดีพี่น้องเนาะแต่ว่าจับคู่พี่น้อง หมายถึงชุดวินนะพี่น้องเนี่ย วันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนา บนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองกับมาหนึ่งเนาะพี่น้องโอมาสองเนาะครับเนาะ ครับชุดวินบ่ครับห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง แปดเก้าเก้าแปด เก้าสองสองเก้าบ่จับนะพี่น้อง พอแหล่เพิ่นมาจับห้าเก้าเก้าหนึ่ง ครับก็เลยหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ จะได้นะครับ ถือว่าเลขวิ่งชุดวิ่งกันถือว่าแม่นอยู่ในพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้องพอแต้มพามาติดตามต่ออีก กับลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนาเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้อง ครับ วันพุธเนาะพี่น้องเนาะ
มันก็เลยเนี่ย เอา หลาเป็นสามละสี่มันจะไม่เจ็บ กินมาแล้ว
ครับพ่อแหล่นอนนานะครับ
ต่ำ ไหนเงินมาหลอกไม่เอาเงินเลย
ลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนาเนาะพี่น้องเนาะ ครับมาเบิ่งเลขวิ่งเพิ่น
มันพากันลุกแต่ข้างหน้ามันข้างหลังมันเป็นมะนาว อืม เนี่ย
ครับหนึ่งกับแปดพี่น้อง หนึ่งกับแปดเน้นที่แปด ครับ ครับชุดวิ่นเพิ่นเนาะพี่น้องห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่งคือเก่าพี่น้อง ครับ ครับมาเบิ่งจับคู่ได้อพี่น้องเด้อ ห้าแปด แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งนะครับ แปดเก้ามาอีกแล้วพี่น้องแปดเก้า แปดสี่ เก้าห้านะครับ เจ็ดแปด ห้าเจ็ด เก้าเจ็ดนะครับ
แล้วข้างเป็นอะไรไปก่อน เป็นอาหารเป็น
ครับส่วนพ่อแหล่เพิ่นเน้นให้ได้พี่น้องเด้อ
แม่ก็กิน มื้อก่อนแม่ก็ซื้อมากิน
ห้าแปด แปดหนึ่ง แปดสี่นะครับ
อืมมีเงินให้อยู่
ครับ ครับมาเบิ่งเลขสามตัวนะพี่น้อง
จื่อได้
เก้า ห้าเก้า แปดห้าแปดนะครับ หลักร้อยได้พี่น้องเด้อ ครับหลักร้อยแปดกับเก้าพี่น้อง ครับ เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอาสัดๆอยู่พี่น้องเนาะ ครับฉะนั้นแล้วจะลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำ ครับตัวที่พ่อแหล่เพิ่นบ่เน้นให้เฮามักเฮาก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนนับถือ
ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแด่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดก็ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม